ช่วยเหลือผู้อื่น บำบัดซึมเศร้าได้ มีผลงานวิจัยว่าการตั้งใจช่วยผู้อื่นอาจบรรเทาอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าของเราได้ นักวิจัยเสนอเหตุผลที่เป็นไปได้ไว้หลายประการด้วยกัน อ้างอิงหนังสือ Cognitive Behavioral Therapy by ดอกเตอร์ ซดเจ กิเลฮัน ข้อแรก การใส่ใจคนอื่นช่วยให้ลืมความทุกข์ของตัวเอง ความวิตกกังวลและซึมเศร้าพาเราจมกับตัวเอง เมื่อเราเริ่มหันไปใส่ใจคนอื่น มุมมองเราจึงเปิดออกเห็นโลกกว้างมากขึ้น ข้อสอง การช่วยคนอื่นทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและมีจุดหมาย เป็นการบำบัดจิตใจเราอย่างหนึ่ง การรู้สึกถึงคุณค่าและความหมายของชีวิตเราทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆ ข้อสาม การช่วยคนอื่นทำให้เราได้พบปะเข้าสังคม ร่างกายหลั่งฮอร์โมนสร้างสุขออกซิโทซิน ช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมั่น มีความผูกพันกับผู้คนและมีความสุขเพิ่มขึ้นได้ ข้อสี่ การทำสิ่งดีๆให้ผู้อื่นช่วยให้เรารู้สึกประสบความสำเร็จไปด้วย เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขโดพามีนออกมา เพราะเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของผู้อื่นที่เราได้ช่วยเหลือ ข้อห้า การหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ผู้อื่น อาจทำให้ระบบการตอบสนองความเครียดของเราทำงานน้อยลง เรารู้สึกได้ว่าคนอื่นก็วิตกกังวลและเครียดเหมือนกัน เป็นเรื่องปกติของทุกคน รวมทั้งเราด้วย การช่วยผู้อื่นจึงเป็นบทสะท้อนธรรมชาติของตัวเราเช่นกัน ลองแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยวิธีการง่ายๆ เช่น ให้กำลังใจเมื่อคนที่เราห่วงใยลำบาก มีน้ำใจต่อผู้คน ช่วยเหลือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ บริจาคสิ่งของไม่ใช้แล้ว ทักทายผู้อื่นด้วยรอยยิ้ม ลองหาวิธีง่ายๆในแบบของเรา แล้วมาป้องกันความวิตกกังวลและอาการซึมเศร้า รวมทั้งสร้างความสุขง่ายๆ ให้กับตัวเราเองกัน